สวัสดีจ้ามาจากรุ่นลาวสตาร์ของวันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมาเวลาหยุดเด้อจะเด้อค่าแต่ยาก ไปไหว้ศาลแม่ฮันนี่ที่ศรีสะเกษเนาะจ้ะเนาะขอโชคได้แล้วก็ขอ ไปไหว้เพิ่นตามที่สัญญาไว้เนาะว่าถ้าเลขออกหกสี่สี่หกหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งจะไปไหว้แม่ฮันนี่เพราะว่าเลขฝันเนาะถ้าออกตัวนี้จะได้ ไปไหว้ก็ได้ได้ไปเนาะพี่น้องเนาะสัญญากับเพิ่นไว้แล้วก็ต้องไป อันนี้ลาวสตาร์ของวันที่สิบเอ็ดแล้วจ้ะเด้อพี่น้องก่อนอื่นขอโทษขออภัยแม่มลาบ่ได้อ่านในคอมเมนต์แล้วจะเด้อของห้าน้อยก็ได้ตอบไปทางไลน์ของหมู่ว่านนี่ของวันที่สิบนะแต่เนาะอันนี้ลาวสตาร์สูตรคำนวณบนแต่หลักสิบหลักหน่วยหลักสิบได้สองได้แปดได้เก้าหลักหน่วยได้เก้าได้ศูนย์ได้หนึ่งจับคู่จ้ะแม่มลาจับคู่สองเก้าสองศูนย์ แปดศูนย์แปดหนึ่ง แปดศูนย์แปดหนึ่ง วิ่งรูดบนและล่างอยู่ที่สองจ้ะ อันนี้สูตรคำนวณล่างจ้ะ หลักสิบได้สองได้หกได้เจ็ดหลักหน่วยได้สองสามสี่แม่นว่าจับคู่ สองสองสองสาม เอาเลขติดสองสองสี่ จับไปสี่คู่เนาะจ้ะเนาะหกสาม นี่ คือบ่เอา เลขลูกปิ้งป้องแม่ฮันนี่ลงให้แน่แม่มลาก็จะเอาลงในอีกคลิปรัฐบาลนะจ้ะเด้อ แต่ว่ากะ บ่ได้ไปไปจับในมื้อเช้าช่วงเจ็ดโมงก็บ่มีอัน คนเท่าใดดอกพี่น้องแต่ว่าผู้กำกับอยู่นั่นเฮาสิตักตัวใด <laughs> เฮาสิจกตัวใดจังซี่ก็ ขอให้ได้ตัวนั้นที่เธอเพิ่นจะเพิ่นก็ที่ว่าเอาตัวเลขของเพิ่นที่เพิ่นชอบแม่แม่เวลาก็บ่มักปานใดเนาะ เอา บ่หลายใหญ่ห่างพี่น้องแม่เวลาเอาเลขสามลงจะเด้อสองกับสาม สำหรับรัฐบาลเนาะพี่น้องเนาะ เอา รุ่นสตาก่อนจ้ะพี่น้องประมาณนี้จ้าเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีจ้ารวยๆทุกวันจ้า